สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพาทุกท่านเนี่ย สอนท่านผู้ชมเนี่ยครับ สอนทำผีสาวปากฉีกนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเค เราจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดญี่ปุ่นนะครับ จะใช้กิโมโนหรือว่ายูกะตะก็ได้ถ้าเป็นมี่จะใช้ ส่วนมากมีจะใช้กิโมโนแบบนี้ คงสวยนะ แล้วเราก็แค่ต้องกดไปที่โหมดเมนู กดที่ชาระอีดิต <coughs> แล้วก็ทำหน้าตาที่แท้จริง เอ้ย เดี๋ยวก่อน เราเปลี่ยนตา นี่แหละ เปลี่ยนหน้าตา แล้วก็ทำหน้าตาให้หน้าขนลุก เราต้องกดไปที่ป๊อป เดี๋ยวจะกดที่ชาระอีดิตก็ได้ อ่ะ เราจะมา แล้วก็ทำเอากดที่แมส A แล้วก็หน้ากากอนามัย เพื่อทำเป็นปากที่ฉีกนะครับ เราจะปรับขนาดไหนก็ได้ อ่ะ ปรับขนาดนี้แล้วกัน โอเคครับ ถ้าผมเนี่ย ส่วนใหญ่ผมอยากจะใช้เป็นใบพัดญี่ปุ่นนะครับ ไหน เราก็แค่ต้องกดไปที่ right hand แล้วก็กดไปที่ floating fan หรือที่แปลว่าใบพัดนะครับ แล้วแบบนี้แล้วก็เป็นผีสาวปากฉีกที่น่ากลัวแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ